ครับทุกคนวันนี้น้องพายุอยู่กันที่คาเฟ่ครับคาเฟ่เรือนจำนาพรุครับ นี่ซอยข้างเรือนจำเลยครับ ตรงนี้ก่อนถึงเรือนจำนะครับ ซอยขวามือเลย มากินกันเยอะๆนะครับ ทุกคน นี่มีดอกทานตะวันสวยมากเลยทุกคนกำลังบานเลยครับ
นี่นะ
ระวังตะปูนะครับ
ตะบู
คาเฟ่สวยๆเลยทุกคนตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังบานเลยครับ มากันได้เลยทุกคน ดูสิครับสวยมากเลยทุกคน มีสระน้ำด้วยทุกคน นี่ตรงนี้กำลังจะบานเลยทุกคน นี่ดูครับดูครับ นี่ทุกคนเห็นแท้งน้ำใหญ่ๆสูงๆก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยครับ โอ้ยน้องลงไม่ได้เหรอ นี่ครับทุกคนอีกฝั่งหนึ่งของคาเฟ่นะครับ นี่เลยครับ อีกฝั่งหนึ่งของคาเฟ่ครับ อันนี้จะเป็นภายในคาเฟ่นะครับทุกคน น้องพายุกินใหญ่เลย วันนี้มีเมนูอเมริกาโน่ครับเอสเปรสโซ่ครับเสาวรสครับน้ำผึ้งมะนาวกับอัญชันสตรอเบอรี่ เมนูเยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน ยอดจิกยอดจิกครับยอดจิก นี่ครับด้านล่างครับ นี่ยาวไปถึงนู่นกับตาตะวัน
กินหญ้าเลยนี่ ป้ากินหญ้า
กินหญ้าเลย
ป้ากินหญ้าเลยเพื่อ
นี่น้องพายุก็กินแล้วครับน้ำเสาวรสแม่คุณแม่ด้วย
ไงบ้างอะ
พี่เพล
ไม่หวานแล้วไม่วางให้ใคร
นี่ครับ
เป็นไงบ้างอร่อยสิ
แล้วก็พี่พีครับ
เยอะนะ
ป้าแดงครับวันนี้มา
ใช่
นี่หลายคนเลยทุกคนบรรยากาศดีๆสวยๆมากเลย พ่อขอกินหน่อยได้ไหมพ่อขอกินหน่อยได้ไหม
อร่อยหวานปานกลาง
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
สตรอเบอรี่ไม่ต้องกินแล้วนะ
พ่อกินคนเดียวนะ โอเคครับทุกคนมากันเยอะๆนะครับ กินไม่วางแก้วเลยครับไม่วางแก้วเลย อร่อยไหม โอเคทุกคนมากันเยอะๆนะครับนี่ภายในครับทุกคน เป็นโครงสร้างไม้ไผ่นะครับ นี่ครับ บาร์เทนเดอร์ครับผม กินไหมนะไม่เค้ก อู้เค้กอ๋อน้องอยากกินอีกแล้ว
แกะดูดิ
หมดเลยน้องอยากกินทุกทีเลย
ต้องชิมหมด
ไม่ชิมหรอกกินเลย
นี่ทุกคนนี่กำลังจะบานเลยตรงนี้กำลังจะออกดอกเลยทุกคน ตรงนู้นออกไปแล้วนี่รุ่นหลังรุ่นหลังมีให้ถ่ายทั้งปีเลยครับทุกคน
เอากินนะ
อ๋ออร่อยครับทุกคนโอเคขอบคุณครับ
ช็อกโกแลต
เดี๋ยวรอน้ำกันอีกสักนิดนึงนะครับ
นมสดคาราเมล
อ๋อนมสดคาราเมลของพี่เพลครับ น้องพายุกินเสาวรสของคุณแม่เลยครับ มาดูราคาทุกคนนี่อเมริกาโน่ร้อนเย็นจะปั่นก็มีนะเอสเปรสโซ่ปั่นนะ
แต่กินด้วยเค้กอ่ะ
นี่ครับเมนูปั่น55นะครับ
กินแต่หน้านั่น
50 45ครับ35นะครับ วันนี้เราสั่ง
กินหน้า
อ๋อสตรอเบอรี่ปั่นแล้วพ่อสั่งไป แม่สั่งสตรอเบอรี่เหรอน้องพายุกินหมดเลยครับ
ใส่มาน้อยๆอ่ะ
โอวัลตินชาเขียวครับ Cook and Cup Cook and Cup อ๋อเกษตรห้วยพระครับเกษตรห้วยพระ พระพรหมครับพระพรหม
เจอเม็ดเลี้ยงเม็ดแตงโมไหม
แม่กินได้นะ
พอแล้วสตรอเบอรี่พ่อ
เออไม่เป็นไร
ถ้าเป็นน้ำกินเลย
ได้มาครบแล้ว ครับว่าไงครับ โอเคทุกคนได้ครบแล้ว เดี๋ยวเรานั่งกินอะไรเย็นๆกันก่อนนะครับ ทุกคนแล้วก็มาเจอกันได้นะครับที่นี่ครับ ทุกวันเลยนะครับบรรยากาศดีๆครับ สดกาแฟเลท่องมองควายครับ ขอบคุณครับ